รู้หรือไม่ การฉีดฝังไมโครชิปและจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงให้กับสุนัขหรือแมวที่เรารัก ไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมาย แต่คือการแสดงความรับผิดชอบในฐานะเจ้าของ การจดทะเบียนเปรียบเสมือนบัตรประชาชนของสัตว์เลี้ยง ช่วยระบุตัวตนและข้อมูลของเจ้าของ ลดข้อพิพาทหรือการสลับตัวสัตว์ เพิ่มโอกาสในการหาสัตว์เลี้ยงที่สูญหาย ป้องกันการทอดทิ้งสัตว์เลี้ยงให้กลายไปเป็นสัตว์จรจัด นอกจากนี้ กรุงเทพมหานครจะมีข้อมูลสถิติของสัตว์จรจัดและสัตว์มีเจ้าของที่แม่นยำมากขึ้น เพื่อนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์วางแผนการควบคุมประชากรสัตว์ และการควบคุมโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนต่อไป สัตว์ที่กำหนดให้ฉีดฝังไมโครชิปและจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงตามข้อบัญญัติได้แก่ สุนัขและแมว โดยท่านมีหน้าที่จะต้องนำสุนัขหรือแมวของท่านไปจดทะเบียนภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับตั้งแต่วันที่สัตว์เกิด หรือภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่นำสัตว์มาเลี้ยงในเขตกรุงเทพมหานคร เมื่อเจ้าของพาสัตว์เลี้ยงมาทำการฉีดฝังไมโครชิป คุณหมอจะฉีดฝังไมโครชิปเข้าใต้ผิวหนังบริเวณระหว่างไหล่ทั้งสองข้างของสัตว์เลี้ยง ซึ่งเป็นจุดที่สามารถสแกนค้นหาหมายเลขประจำตัวสัตว์ได้ง่าย ลักษณะเหมือนการฉีดยา โดยไมโครชิปนั้นมีขนาดเล็กกว่าเมล็ดข้าวสาร สัตว์จึงจะรู้สึกเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทำเพียงครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีวิต ท่านสามารถนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดฝังไมโครชิปได้ที่คลินิกสัตวแพทย์กรุงเทพมหานครทั้ง แปด แห่ง หรือสถานที่อื่นใดตามที่กรุงเทพมหานครกำหนด โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือหากสะดวกใช้บริการจากสถานพยาบาลสัตว์เอกชนก็สามารถดำเนินการได้เช่นกัน พร้อมขอใบรับรองการฝังไมโครชิปตามแบบคลสหนึ่ง เมื่อฝังไมโครชิปเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถยื่นคำขอจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงได้ที่ คลินิกสัตวแพทย์กรุงเทพมหานครทั้ง แปด แห่ง สำนักงานเขต ห้าสิบ เขตใกล้บ้านท่าน หรือผ่านช่องทางออนไลน์ ง่ายๆเพียงแสดงบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านที่สัตว์อาศัยอยู่ และแนบเอกสารดังนี้ เท่านี้เอง น้องก็จะมีบัตรประจำตัวสัตว์เลี้ยงแบบถูกกฎหมาย เจ็บนิดติดนาน หลงบ้านได้คืน ยืนยันตัวตน คนเลี้ยงภูมิใจ ที่สำคัญ อย่าลืมแจ้ง หากมีการเปลี่ยนเจ้าของ เปลี่ยนสถานที่เลี้ยง หรือสัตว์เลี้ยงเสียชีวิต นอกจากนี้ เมื่อพาน้องหมาน้องแมวออกนอกบ้าน ใส่สายจูง กระเป๋า หรือกรง ให้เหมาะสมกับตัวสัตว์ แสดงบัตรประจำตัวสัตว์หรือภาพถ่ายบัตรหากเจ้าหน้าที่เรียกตรวจ สุนัขควบคุมพิเศษต้องใส่ที่ครอบปาก ใช้สายจูงที่มั่นคง และคนพาเดินต้องมีอายุอยู่ระหว่าง สิบห้าถึงหกสิบห้า ปี เพื่อให้สามารถควบคุมสัตว์ได้ ข้อบัญญัติมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป หากฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาท ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างถูกวิธี คือการดูแลสังคมของเราด้วยเช่นกัน